นะครับนะพาดพิงลุงกับป้าทำไมนะครับเอาไปพาดพิงตรงไหน นะครับเนอะ ก็ลุงที่ไหนนะครับขอร้องเถอะหยุดเถิดนะครับสมคิดพิกุลทองนะครับหัวใจผมจะวายแล้วนะลุงกับป้าที่ไหนอีกล่ะนะครับเนี่ยเขาคุยถึงเรื่องคดีอยู่ไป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 เล่นกองทรายโน่นนะครับนะตั้งใจฟังดีๆนะครับไปลุงปงลุงป้าอะไรที่ไหนนะครับนะนะครับผมหัวใจจะวายแล้วนะนะครับไม่ต้องวายฟังก่อนนะครับนะ นะครับไม่เห็นเอามาใช้เลยนะครับตอนนี้สงสัยนะครับมีคนเห็นครับวันนั้นน่ะเออนะครับอ่าเป็นป้านะครับคนหนึ่งนะครับอ่าบ้านอยู่สามแยกนะครับเขาบอกว่าเห็นมอเตอร์ไซค์สีขาวนะครับคล้ายๆนะครับของบ้านจำเลยเป๊ะเลยนะครับนะแต่ตอนนี้ก็ไม่เห็นนะครับเอามาใช้เลยนั่นแหละน่าสงสัยนะครับนั่นแหละมันเอาไปซ่อนหรือเอาไปไว้ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับมันเอาออกนอกพื้นที่นะครับแต่เอาออกนอกพื้นที่ยังไงนะครับเขามีข้อมูลหมดแล้ว นะครับเห็นไหมชาวบ้านเขาเลยสงสัยเห็นไหมล่ะนะครับตั้งแต่อาทิตย์แรกเลยนะ นะครับตอนนั้นแม่ยังไม่สงสัยจำเลยนะครับแม่ยังไม่สงสัยแต่ชาวบ้านเขาสงสัยอะนะครับเห็นไหมล่ะเออเอาเดชยัดตรงกลางมานะครับมันไม่เป็นนะครับลุงบางคนเชื่อว่านะครับตอนแรกมันไม่กะเอาไปปล่อยไม่มีหรอกนะครับเอาไปเอาไปธรรมดาเอาไปแล้วเอาไปส่งเขาคิดว่า เอาไปทำพิธีสักครึ่งชั่วโมงนะครับเหมือนอ่ะแต่แล้วเอากลับมาอย่างนี้นะครับแต่ว่ามันไม่เป็นอย่างที่มันคิดไง นะครับพอเด็กตกถึงมือพวกมันแล้วอ่ะนะครับมันดึงไว้ไงนะครับบอกว่าเออกลับไปก่อนไปกลับไปก่อนไปจะไปส่งพระเดี๋ยวจะเอาไปส่งให้นะครับเดี๋ยวไปส่งให้ไม่ต้องไม่ต้องนะครับนะเออเจ้าบ่ต้องห่วงล็อกนะครับเดี๋ยวคอยไปส่งให้นะนะครับนะเห็นไหม เออนั่นแหละพอไปส่งให้ส่งให้แล้วทีนี้มันก็นะครับเดี๋ยวเงินไปส่งนะนะไปทำพิธีนะครับมันอาจจะไม่เอาไปทำพิธีก็ได้นะครับอาจจะเอาอะไรสักอย่างในตัวน้องอ่ะ นะครับอาจจะเอาอะไรสักอย่างในตัวน้องนะครับแต่ขากลับมาเนี่ยนะครับจำเลยก็น่าจะรู้ว่าเด็กอ่ะโดนโดนล้วงนะครับโดนล้วงอวัยวะเพศอ่ะแล้วมันเกิดบวมอ่ะของเด็กอ่ะ นะครับเออนะครับ นะครับแต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าไม่ได้มันไม่ไม่ใช่เป็นการข่มขืนนะนะครับมันไม่ใช่เป็นการข่มขืนแต่มันต้องล้วงเอาอะไรสักอย่าง นะครับเออมันเอาอะไรล้วงสักอย่างนี่แหละไปเอาอะไรออกมาจากข้างในของเด็ก นะครับนั่นแหละ นะครับแล้วเอาไปทำพิธีอ่ะ นะครับนี่นะนะครับน่ากลัวนะครับเนี่ยเห็นไหมล่ะ เออนะครับ นะครับวันนั้นนางเธอก็ลุกลี้ลุกลนจนเอ่ยปากตัดพี่ตัดน้องกับแม่สาวิตรีแสดงว่าคนที่อุ้มไปก็คือนางเธอกับลูกชายเนี่ย เนี่ย หลังจากนั้นนะครับนะเออนี่เป็นความคิดเห็นของนะครับชาวโซเชียลนะครับ <laughs> ว่าเออเออ นะครับเออเป็นความคิดเห็นของชาวโซเชียลนะครับ นะมันจริงๆนะครับเนาะมันน่าคิดนะ นะครับอาเป็ดปล่อยให้ไปเล่นกองทรายเถอะนะครับเออเออ นะถ้าถ้าใครไล่เลียงนะครับวันที่สิบเอ็ดดีๆนะ นะครับมันโอ้โหมันพยาค่ะ นะครับเออลองไล่ดีๆนะลองได้พฤติกรรมของมันนะ นะมันสนุกกว่าทุกทุกอย่างทุกๆเรื่องเลยนะครับเห็นไหมเรามองเห็นภาพเลยนะ นะครับเรามองเห็นภาพเลยว่ามันต้องมีคนเห็นนะครับแต่เขาไม่ไม่เปิดเผยนะครับที่ข่าวเอามาออกนั่นนะนะครับเขาก็เลยบอกว่าทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเห็นไหมล่ะเเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ใส่ใจจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่เขาตำรวจเขารู้แล้ว นะครับเขารู้เรื่องเกี่ยวกับด้านหลักฐานแล้วนะครับแล้วก็พยานที่เห็นเนี่ยนะครับเขาก็ให้การไปแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาก็ต้องถามพอจะจำได้ไหมนะครับว่าใช่คนในหมู่บ้านหรือเปล่าอืม บางทีนะครับยายเขาอ่ะป้าเขาอาจจะไม่เคยเห็นลูกมันก็ได้ นะครับเออใช่ใช่คนนี้แหละใช่เลยอะไรอย่างนี้นะครับนะ เป็ดน้อยจ้าเดี๋ยวช่วยอีกคนสนุกดีออกนะครับมีอะไรให้เล่นนะครับตรงนี้แหละครับมันจึงเป็นที่มาของว่านะครับหลักฐานนะครับเห็นไหมล่ะนะครับร้อยหกสิบชิ้นเนี่ยนะครับเอ่อหลักฐานคือวัตถุนะครับวัตถุพยานร้อยหกสิบชิ้นเนี่ย นะครับวัตถุพยานร้อยหกสิบชิ้นเนี่ยอ่ะตรงนี้ก็มัดแน่นปึ๊กแล้วนะครับ นะครับลุงมงคลเชื่อแน่เหลือเกินว่า ไม่รอดนะครับนะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงมงคล ชาแนลด้วย